สวัสดีครับ วันนี้เราจะเอาฟีนิกซ์น้ำแข็งมาสู้กับเฮลไซ กับฟีนิกซ์น้ำแข็ง มาดูกันว่าใครจะชนะ ใครคิดว่าเฮลไซชนะกด 1 ใครคิดว่าฟีนิกซ์น้ำแข็งกด 2 ตั้งมุมกล้องแป๊บนึงนะครับ โอเคนะ มา ตัวแรกคือตัวนี้นะ เฮลไซ 3 2 1 กด ไป โอ้ my god โอ้ my god ผู้ชนะก็คือเฮลไซ โอเค แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ